สิ่งที่ผมเจอทำให้ผมไม่กล้าเก็บอะไรจากข้างทางอีกเลย หลวงพ่อมองเหรียญนั้นด้วยสายตาหนักใจ ก่อนพูดช้าๆ ว่า เหรียญแบบนี้ โยมไม่ควรแตะต้อง มันคือไสยเวทดำที่เขาปล่อยของมาเพื่อเอาชีวิตของคนที่เก็บ เพื่อนผมหน้าซีดเผือด ร้องไห้โฮก่อนจะก้มกราบขอขมาหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าหนทางเดียวที่จะรอด คือการบวชสร้างบุญใหญ่เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการนี้ วันนั้นเพื่อนผมบวชอยู่ที่วัดนั้นทันที ส่วนเหรียญสีดำผมเป็นคนเอาไปโยนทิ้งกลางแม่น้ำด้วยมือของตัวเอง ทุกครั้งที่ผมเล่าเรื่องนี้ ผมมักจะเตือนทุกคนเสมอว่า อย่าเก็บอะไรจากข้างทาง เพราะบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ของที่เราควรแตะต้อง